14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภักขาวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมีมหาวะเนมหาตาปิกุสังเขนสะสติงปัญจามาเตหิปิกุสเตหิสเพเฮวะอารหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยบุเยนสะสันิปติตาหุนติภะคะวันตังนัสนัยปิกุสังขันจะอัตตะโคจตุนังสุทาวาสะ กายกานังเทวานังเอตทัถโหสิัยังโคภักขาสเกสุวิหารติกาปีลาวัตุสมิงมหาวะเนมหาตาปิคุสังเขนสัตถิงปัญจมาเตหิปิกุสัเตหิสัเพเหวะอารันเตหิทาสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปติตาหุนติภักขาวตังทัสนายปิคุสังคันจัจยานุนามยัมปิเยนาภักขาวเตนุปะสังกเมยามาอุปัสังกมิตาวผักขาวโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยามาติ อทถโคตเทวตาเสยถาปินามะพระราวาปุร ah uh ิโสสัมมัญชิตังวาภาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยยาเอวาเมวาสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะขวัโตปุระโตปาตุระหังสุอัถโคตเทวตาภะขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัังสุเอกะมันตังทิตตาโคเอกาเทวตาปะขวัโตสันติเกอีมังคตังอภาสิ มหาสัม,มายาปะวะนิสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสัม,มยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังขันติอตโกอปาราเทวตาภควัตโตสันทิเกอิมังคัตังอภาสติตาตภิกขวะวสัมมาทังสูจิตตังอัตโนอุชุก,กะมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทร,ริยานิรคันติปันติตาติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคตังอภัสิเจตวะกีรังเจตวะปาลิกังกินทะคีรังโอหัจัมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคตังอภัสิเยเกจิพุทธาสราณังคาตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิปหายะ มนุสังเทหังเทวกายยังปาริปูเรสันติติอัตถโภคภัขวาภิกุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสาสุโรกัทาตูสุเทวตาสนิปติตาหุติตาาาตาถาคตั้งทัศนัยภิกุสังคันใจยเยปิเตภิกขเวไอเฮสุณติตัมทานังอรหันโตสมาสมพุทธเตสัมปิ พ <ion> ระกวนตานางเอตปา p a เยวะเทวตาสนิปติตาอเสุงเศยทาปีไมหังเอตราหิเตเยปิเตปิกเวภวิสันติอนณาคตะมัทธานางอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวนตานางเอตปา p a r a เยวะเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสมีิิกเวเทวกายนางนามานิกิตายสัมมิปิกเวเทวกายนางนามานิทิสิสัมมิ ิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกาโรทะพาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภะกวะโตปัจจโสสมภะกวาเอตตะโวจักสิโลกะมะนุกัสสมิตยถาภุมมาตถะสิตายสิตางสิคริขภะรังปะทิ ตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสาลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทัตตมะนาสาสุทธาวิปัสสนานาวิลาภิโยปัญจสเติยตวาวะเนกปิลาวัฒเวตาโตอามันตัยสัทธสาวเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตเตวิชนาทพิขาวเตจะัตตาปามกะลุงสุตาวะพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสสานะ ทานังอะเปเกสตามัทคุงสหัสสังอาทัสัตาลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสานะมัทธสุงอะเปเกนันตมัทธคุงติสาสภะพุทธาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญาเยาวะกิตตวานะจักขุมาตโตอมันตาอิสัทตาสาวเกาสเนระเทเทวกายาอภิกันตเตวิชานาถิกโวเยโวหังกิตติยิสมิ กิราหิอนุปกปะโสสัตสาหัสอาวะยัาคาภูมากับิละวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสันสีโนโมธามนาภิกามุงภิกูนั่งสมิติงวานั่งจะสหัสสเหมะ วาตายาคานาณาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสีโนโมธรรมนาปิกามุงภิกุนังสมิติงวานังสาตาคีราติสหัสสายาคานาณาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสีโนโมธรรมนาปิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโซลาสสหัสสายาคานาณาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสีโนโมธรรมนาปิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานตะวันิโนิทิมโตชุติมโตวันวโตยสันสีนมรธรรมนาภิกามุงปิกุนังสมิติงว่านังกุมพิโรราชกฮิโกเป็นเวปุลัสานิเวสนังงุิโยนังสตัสหัสสังยาคานั่งปะอิรูปาสติกุมพิโรราชกฮิโกโซปาคาะสมิติงว่านังปุริมจัติสังราชทัตราชโต ปัสสาสติคันธพานางอธิปฏิมหาราชายาสันสีโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินดานามามหาปะไรทิมันโตจุติมันโตนวันโตยาสันสีโนมตมนาพิกามุงพิกุนังสมีติงวานางทักินันจะทิสังราชาวิรุโถตัปปะสาสติคุมพันธนานังอธิปฏิมหาราชายาสันสีโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินดานามามหาภะไรทิมันโตจุติมันโตนวันโตยาสันสีโนมตมนาพิกามุงพิกุนังสมีติงวานางัญจ ปัจฉ er. ิมันจะทิสังราชาวิโรปโคภาสาสตินาคานังอธิปติมาราชายสันสีโสพุตตาปิตาสภาวะอินนาณามามหาปรารัยที่มันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสีโนโมตมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวัดนางอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสันสีโสพุตตาปิตาสภาวอินธรรมามามหาปรารัยที่มันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสีโน โมตมานาภิกาม,มงภิกขูนางสมีติงวานางปุริมาทีสังทัตตารโทะทักขีเนาวิรุทากโกปัชิเมนาวิรุปโกกุเวโรอุตตดังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจาตุโรทิสาทัตธารมามนาอาาัตถสุเววะเนกปิละวัฒเวเตสัมมายาวินทาสาอากุวันจะ นีกาสทามายากุเรนดูเวเรนดวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสทจะกินุมันทูนิมันทูจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสสโภอากูปัญจสีโคเจวาติมพารูสุริยาวัชสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชูพีโมทามานาอภิกามุภิคุนางสมิติวานังอาทาคูนาค่ะ ภาษานาคาเวสาราสหตัชก,กากรรมภารสาตราราคูปายาคาสหายาติพิยามุธานธาทตะรัฐาจะอาคูนาคายาสันสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานางเยนาคาราเชสหาสหารันติทิพาธิชาปักคีวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตมะณัมฉัปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอาภายันตธานาคาราชะาณามาสีสุปันนาโตเขมะมะกาศีพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปตววะยันตานาคาสุปันนาสารนามาังสุพุทธังจิตาวาชิราหัตเถนะสัมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสวะเตเตอิติมันโตยะ สันสิโนกาลกัญชามาหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิติจปหาราโทนามุจิสหสัสตันจะพภาริปุตตานาังสพเพเวโรจานามากาสันนาหิตวะพริงเซนังราหุปัทธมุป,ปาภะขะมุงสมะโยธานิพันเตภิกขูนังสมิติงวะนางอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขะมุงวะรุนาวารุ นาเทวโสมจัยสาสสะสหเมตาการุนาการิกาอาคูเทวยสันสิโนทเสตถัสทากยัสเพนานันตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธานาภิกามุงภิกขุนั่งสมีติงวานังเวนฑูจเทวาสาารีจอาสามาจทุเวยามาจันทุสู ปานิสาเทวาจันทามาคูปุรกคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรกคิตานัตานิปุรกคิตาวาคูมันทะวาราหกาวะสูหนังวาสโวโเศธโทสกโกปาค่ะปุลินเถอโธ ทาเทตสทาธากายาสเพนนานตะวันนิโนอยทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสสินโนมุตมนาภิกามุงภิกูนางสมิติงวานางอาจทาคู่สหภูเทวาชาลามาคิสิคาริวะอริทักาจะโรชาจะอุมมาปุมผะนิภาสิโนวะรุนาสหธรรมาจะอจจุตาจะเนชกาสุเลยารุจิราอาคูอาคูวะสะ วาสาวะเนสีโนทะเสเตทัสสะทะสา,ากายสาสะเพนนัตตะวนินโนทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยาสันสีโนโมตามานาภิกขามุงภิกขุน่งสมิติงวานางสามานามหาสามานามานุสาวานุสุตตมาคิทาปัทูสิตะกาอาคูอาคูาคมนโนปัทูสิกาอาทาคูหะระโยทเทวาเยจะโรหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูทเทวายสันสีโส สิโนทเสเตทัสสตากายาสเปนานตตวันทิโน อิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสันสีโนโมตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังสุกากาโรมหาอรุณอาคูเวคานาสาสหโอทาตักไคหาปาโมขาอาคูโมเฮวาวิจักขานาสัทธามตาหาระขชามิสกาจเยสันสีโนธนะยังอาคาปุนโนโยทิสาอภิวัสติทัเตเตทัศทากายาสเบนานตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสันสีโนโมตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากักาจะยาสันสินโนส,สัมพิตาการามาเสธาโชตินามาจะอาสาวานิมานาราตินโนอ,คอาคูอาถาคูปัรณิมีตาท,าศทาัศเตเตศาทากายาสเปนานตาตวานินโนติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสันสินโนโมธมานาปิกามุงปิกูนางสาม,มีติงวะนางสัตเทเตเ,เทวะนิกายยาสเพนานตาตวานินโน นามันวายเยนาอคันชุมเยจันเยสัติสาสหะปะอุทะชาติมาคีหลังโอคาตินนมามะนาสวังทาเคโมโคาตะรังนาคัางจันทังวอาอสิตาติตังสุพราม,มาปารามาตโตจัปุตตาอิติมาตโตสหัสสันนางกูมาโรติโจสจโสปาค่ะสมิติงวนานังสหัสสพระมารโกานางมหา,าพัมพิทิตาหาติ อุปปันโนชุติม no ja ันโตพิสมากายโยยสันสิโสทะเสตทะอิสระอากูปเจกวะสาวติโนเตสัญจะมัชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามเกมาละเสนาอภิกามีปัสสการหัสสามัญที่ยั่งเอถะคันหัถานทัตถารเคนาพันธามตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตาโกจินังอ ah ิติตัมหาเสโนกันหาเสนังอเปสัยย ah ิปาน มิตานาตระมาหจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปัุ้สะโกเมโคธนะยันโตสวิหิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโตอสะยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาวะกิตวานาจากขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกษาสเนระเตมาลาเซนาภิกันตเตวิชาณะทพิขาโวเตจะ อาตปมามักกลุงสุตวาพุทธศาส,าสานางวิตาราเคหิปากามุงเนสังโนมัมปิอิชัยยุงสเภวิชิตตสังฆามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวาก,าส,าวกาสาวกาเตชะเนสุตาติ15บทมงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิติมาติเตโชชัยยสิทธิมหิธิมหาคุณาปร,ริมิตะปุญญาธิการสะสุ สัพพันตระยาลายะนิวารณาสมัาทัสสะภะขวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัวตินสัมมาหาปุริสารคานานุภาเวนะ er อัสิตายานุพยัญชะนะโนภาเวนะอัตุตระสัตะมังคารานุภาเวนะสัพพนารังสิยานุภาเวนะเกตุมารา,านุภาเวนะทัสสะปะรามิตานุภาเวนะทัสสะอุปะปาลิรามิตานุภาเวนะทัสสะปะระมัฏะ ปาละมีตานุภาเวนะสีระสามปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะมะธรรมานุภาเวนะจตุลาสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตาลธรรมานุภาเวนะอัฏฐางกิกรรมะค่ะ อนุภาเวนะอัตตสมมปติญานุภาวนะจาลวินพิญญาณุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะภาราญาณานุภาวนะสัพพัญยุตญาณานุภาเวนะเมตการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพปาริตานุภาเวนารัตานตายาสาวานุภาเวนะตุยังสัพพะโลคโสกุปัถววทุกขะโทมานสุปายาสาวินสันตุสัพอันตรายานุภา อันตารายาปิวินันตุสัพพะถังกับปาตุยห่างสัม,มิชันตุทีกายุตาตุยหังงหตุสัตวัศชีเวนะสัม,มังคีโกหตุสัพพธาอากาสัพพะตาวนะภูมคังคามหาสม,มุทาอารักกาเทวตาสัทาตุมเหอนุรักขันตุบทภวตุสั tu sabanggarang la kan tu sabate wata sapta nopawe nasata zodi pawan tute pawwa tu saba mangkarang la kan tu sabate wata sabama nopawe nasata zodi pawan tute pawwa tu sabgararang la kan tu sabate wat sabngka nopawe nasata sodi pakwan tute bot nahat tayang. นักตยักนนงปปะกะหานิวารานาปะลิตสันุภาเวนันหันตวัเตสังอุปเัตยนงปะาปลตานัวงอปเวนยปนิวารานาเะลิตสนุภาเวนะหันตวัเตสังอุปตเวสิพระเทกรตคาถาอติตังนานวะคเมยะนบปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตีตัมไปนันตังอับปันตันจะานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโย ο, ธรรมังตัถาตถฐวิปัสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทามานุภรรหะเยก็บคุคคลได้เห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่ง้อนแงนไม่ข่อนแค่ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลน,นั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุกป,ป่งเถิดอัจเชวกิจจะมาตับปังโกชัญญามะดานังสุเวพึงทำความเพียรเสรียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนนาะมัจุนาะเพราะว่าความแผดเพีินกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตัง ตังเวพาเทการัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล 17. บทอภินหป,ปัญจเวขณะปาทะชลา,าธรรมมัมหิฉลังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พยาญา ทร,รม,มัมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะนะทำม,มัมหิมรนังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพักจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกร,รมสสะ กรมหิกัมมทายาทากัมมยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสัณนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมมังกริสัมมิกลยาณังวาปาปกังวาตัสทายาทาภวิสมิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจะเวขิตพังเราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ